สวัสดีนะครับ พาเที่ยว อี พี ที่สี่ของเรา ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็ อยู่บริเวณเทือกเขานะครับภูแลนคา เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปเที่ยวบริเวณอุทยานแห่งชาติภูแลนคา ไปดูว่าจะมีที่ไหนที่น่าเที่ยวบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย ตอนนี้นะครับอยู่ที่ร้าน บี แอนด์ พี Coffee นะครับ ก็คือเป็นร้านกาแฟที่เราแวะซื้อกาแฟนะครับ จุดเด่นก็คือมันมีดอกไม้แล้วก็มีเหมือนเป็นไร่กาแฟให้เราชมเยอะมากเลยนะครับ สวยๆด้วยก็เลยแวะ ถ่ายรูปแล้วก็แวะกินกาแฟก่อนที่จะไปเที่ยวกันนะครับ ก็อยู่กันที่ มอหินขาวแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติภูแลนคา จริงๆจุดนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญ เพราะว่าเป็นหินทรายขาวห้าก้อนขนาดใหญ่ที่เขานิยมมาถ่ายรูปกัน จริงๆที่นี่ไม่ได้มีแค่หินทรายขาวห้าก้อนตรงนี้นะครับ แต่ก็มีหินโดยรอบฝั่งนู้นอีกนะครับ แล้วก็จะมีเลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นผาหัวนาค หินตรงนี้นะครับเป็นห้าก้อนเป็นไฮไลท์สำคัญที่คนนิยมมา แล้วก็จะมีฝั่งนู้นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีจุดกางเต็นท์ที่อยู่เลยไปฝั่งนู้นก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ให้เรามาสามารถมากางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ จริงๆมันก็เกิดจากกระบวนการทางธรรมชาตินั่นแหละนะครับ แล้วก็ มีคนเล่าอะไรนะว่าจริงๆอ่ะมันเกิดมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แต่ว่า คนก็เห็นนั่นแหละชาวบ้านแถวนี้ที่ขึ้นมาเอ่อ ทาง ทางที่อยู่อาศัยทำไร่ทำสวนนะครับ ก็มาพบเห็นหินก้อนประมาณนี้แหละห้าก้อนตั้งแต่แรก แต่ว่าก็ไม่ได้ ให้ความสลักสำคัญอะไรมากมายนะครับ กระทั่งเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเล่าว่า อะไรนะทุกๆวันพระก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำขึ้นแปดค่ำแรมสิบห้าค่ำแรมแปดค่ำเนี่ย หินที่เนี่ยมันจะเป็นสีขาวสว่าง ตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเขาก็เลยว่าเฮ้ยมันน่าอัศจรรย์นะครับ ก็เลยกลายเป็นเรื่องเล่าคนก็เลยนิยมขึ้นมานะครับ ด้วยลักษณะ ต่างๆแบบนี้ด้วยนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะมีกลุ่มก้อนหินอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้มีเขาทำเป็นสวนดอกไม้ด้วยนะครับ น่าเข้าไปเที่ยวมากเลยนะครับ มีสวนดอกไม้ให้ถ่ายรูปด้วย ข้างบนก็ค่อนข้างลมแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ผู้ร่วมทริปของเรา จริงๆอ่ะหลายคนก็เรียกว่าพวกอะไรนะ Stonehenge เมืองไทยอะไรเงี้ยแต่ในความรู้สึกของเราก็คือก็เรียกมอหินขาวไปเลยก็เรียก ทุกที่มันมีอัตลักษณ์ของมันนะครับทุกที่มีอัตลักษณ์ของสถานที่อยู่แล้วแหละไม่ต้องไปเรียกซ้ำว่าเป็น อันนั้นเป็นอะไรนะฟูจิเมืองไทยเป็น Stonehenge เมืองไทยเป็นหอไอเฟลเมืองไทยอะไรเงี้ยคือไม่ต้องก็เรียกไปเลยว่ามันคือมอหินขาวนะครับมันจะได้สร้างความเป็นอัตลักษณ์ให้กับสถานที่นั่นเอง
ไม่เดินเออ เหี้ย
มาตอนนี้เขาก็คือจัดสวนดอกไม้นะครับ มีสวนดอกไม้ให้เราเอาเป็นซุ้มให้เรา เข้าไปถ่ายภาพท่องเที่ยวนะครับก็คือ น่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่อุทยานนั่นแหละครับมาดูแลจัดตกแต่งให้นะครับ ทางมาก็ ไม่ได้ลำบากอย่างที่คิดนะครับแต่ว่ามันก็ <laughs> ก็ขึ้นเขาลำบากไหม
เออ
<laughs> มันก็ขึ้นเขามาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ ก็ไม่ไม่ได้ถึงขั้นว่าเออทางเป็นหลุมเป็นบ่อหรืออะไรขนาดนั้นก็คือมีการถนนที่ดีแต่ว่ามันก็มันก็ขึ้นเขาอะก็ตามสไตล์แต่ว่าก็ไม่คงไม่ไม่ได้โหดร้ายไปจนถึงกับการขึ้นเขาแถวภาคเหนืออะไรขนาดนั้นนะครับ โอ้ จริงๆโดยรอบของมอถ้าจะมาเส้นเนี้ยมันก็มีที่เที่ยวหลายที่อย่างเช่นน้ำตกตาดโตนอย่างเช่น วัดพระธาตุชัยภูมิอะไรเงี้ยครับก็ผ่าน ก็แวะได้เรื่อยๆเหมือนกันนั่นเองนะครับ นี่ฝั่งนี้มีการทำสวนดอกไม้นะครับ เอ่อจาก มอหินขาวนะครับเราขับตรงมา อีกสองกิโลนะครับก็จะถึงจุดชมวิวผาหัวนาคนะครับก่อนถึงจุดชมวิวผาหัวนาคก็จะต้องซื้อบัตรค่าเข้าอุทยานนะครับโดย บุคคลเนี่ยถ้าไปกลับเนี่ยก็คือคนละยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ค่ารถอีกสามสิบบาทนะครับของเรามาสองคนแล้วก็รถหนึ่งคันก็จะเป็นเจ็ดสิบบาทนั่นเองแต่ว่าถ้าค้างคืนก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหนนั่นเองนะครับ ก็ อันตรายอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีเหล็กหรือมีราวอะไรกั้นก็ การจะมาเที่ยวที่นี่ก็ ระวังไว้หน่อยนะครับ เพราะว่า มันก็ไม่ได้มีราวเหล็กหรืออะไรกั้นก็คือคุณสามารถล่วงหล่นได้ นะครับ ฟูก็จะเห็นวิวข้างล่างสวยมากเลย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดพระธาตุชัยภูมินะครับ กำลังจะเข้าไปดูศิลปะข้างในนะครับ เป็น เดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่คือตัวอักษรไทยน้อยเหรอ พระธาตุชัยภูมิ เหรอ มันเปียกเหรอ เปียกโทรศัพท์ไหมฮะ เอ้า นี่คือ เครื่องพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ให้เราด้วยนะครับ ก็จะมี ช้างน้องช้าง สวน สุรางชยา ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกเหมือน feel อยู่อีสานนะ รู้สึก feel เหมือนอยู่ภาคเหนือ <laughs> อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เขามาผูกผ้าเหรอ ประดับหรือว่ามีเป็นพิธีอะไรหรือเปล่า ก็จะมีที่เขาผูกผ้านะครับ เราก็ไม่รู้ เราไม่ได้จับ เราไม่รู้ว่าเขาให้จับได้ไหม หรือมันเป็นอะไร หรือแค่ประดับ หรือเป็นพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ทางขึ้นไป ครับ เฮ้ย คนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เอามีร้านกาแฟด้วยนะจ๊ะ มีร้านกาแฟด้วยนะครับ ชื่อว่าร้านต่อบุญคอฟฟี่ ฝั่งนี้ยังไม่เสร็จนะครับ กำลังทำอยู่แต่ว่าแอบเห็น น่าจะเป็นสิมสีแดงๆตรงนี้ไม่มั่นใจว่าเขาเรียกอุโบสถหรือว่าสิมไหมน่าจะ ได้แรงบันดาลใจหรือจำลองมาจากที่หลวงพระบางนะครับเพราะว่าเท่าเพราะว่าที่เคยไปหลวงพระบางแล้วเห็นลักษณะแบบนี้ นะครับแต่ว่าบริเวณนี้ยังไม่เสร็จ แต่เราเราขอเราเข้าไปดูนะครับ อ๋อน่าจะใช่แล้วแหละน่าจะจำลองมานะครับก็มีลักษณะเป็นความล้านช้างผสมผสมภาคเหนือ มีความเป็นเหมือนแบบเออศิลปะคล้ายๆลาวตอนบนเช่นทางหลวงพระบางอะไรประมาณนี้นะครับ